ฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบนะครับผมที่บอกว่าตัดนะครับ ก็ไม่ได้ตัดครับเพราะเผลอไปกดปิดคลิปนะครับก็ นะ ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแล้วครับ อย่างงงครับเลเวล
กับซอมบี้นะครับ
ใช่ฮะ มีเรื่องกับซอมบี้ครับไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ เอาชุดผมมาคุณโมงเกลของผมมาเลย
เดี๋ยวเจ้าใส่ในนี้ ไป ไป
ไหนเนี่ย
ไปทำอะไรไปครับอะไรนักหนาเนี่ย เอารั้วเหรอ
เอามาเอาขนแกะมาให้หมด
พอขนแกะสองอันเองเนี่ยที่อยู่ที่ฉันน่ะ
สีดำด้วย
อันเดียว โอ๊ย
แล้วก็ไม้
ไม้อะไรไม้มีอันเดียว นี่คือทรายที่ฉันเอามา
ไม้เป็นแท่งน่ะ หมายถึงไม้
ไม้สติ๊กเหรอ
ไม่ ไม้แบบเนี้ย เอามือออกอันนี้ก็ได้ เอาใส่กล่องไว้นั่นแหละเอาใส่กล่องไว้ โอเค มา ครับให้เธอ ตึ๊บ ตึ๊บ เอามา
ก็เอาโยนมาทำไมเดี๋ยวก่อนสิ อ่ะเอาใส่ในตู้ใส่ในกล่องให้แล้ว กล่องบนนะ
เดี๋ยวนะไม้อีกอันหนึ่งล่ะ ไม้อันนั้นนะหายไปไหน
เราจะไปดู
โอ้ต้องออกไปตัด ท่ามกลางสายฝนอันมืดครึ้มดำตึงตึง ตัดใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ หนึ่งต้นก็พอ เร็ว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  นั่นแหละ นั่นแหละสิ่งที่ต้องการนั่นแหละ ใครมาเปิดปิดหน้าต่างเนี่ย
ใครล่ะ
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยถอยแอดแอด
ถอยไม่ได้
เอาไปหน่อยขอละ
เดี๋ยวก่อนเซ่ อ๋อรีบไปตั้งนานเนี่ย
ถอยไป
จะทำอะไรอ่ะ
เออจะวางเตียง
วางเตียงเหรอ เตียงสองอันเนี่ยนะ อีกอันนึงอ่ะ อ๋อ โอ๊ยทำไมชิดกันนักหนาเนี่ย
เออ
ทำไมไม่วางตรงนี้อันนึงอ่ะ
มาครับมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ทำไมไม่วางตรงนี้อันนึงนี่เฮ้ยทำไมวางซ้อนกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เธอ
ทำไมแบบนี้ แบบนี้ล่ะ ไม่ได้ เราจะทำแบบลูกเสือเด็ก แล้วใครมาทุบตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ใครจะไปรู้ซอมบี้มั้ง ไม้ล่ะ นอนได้นะนอนไม่ได้อีก
ฉันเตียงนี้
ฉันขอเตียงใน นะนะนะ
เตียงชิดกำแพงนะเธออะ
นะ เออ
แต่ฉันเตียงนอก ฉันเตียงไหน อะไร
ไป
อะไร อะไร อ่ะ ก็ได้ ก็ได้ เดี๋ยวติดป้ายดิ
เราต้องทำเป็นห้องไหม
ป้ายก็ยังคามไม่ได้นะ เพราะว่าไม้ไม่พอ ใครก็ได้ออกไปตัดให้หน่อยดิ
ไม่เป็นไรเกรงใจ ไม้ก็มีไม่ใช่เหรอ เนี่ยป้ายอ่ะสองอันเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวให้
อันเดียวเอง
เนี่ยอีกอันนึงอยู่เนี่ย
เขียนชื่อเองเลย
เนี่ยอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะเขียนชื่อ
เนี่ยป้ายเนี่ย
เออ
ไป
นี่ดิ เธอใช้เป็น V V V คุงตลอดนะ
เดี๋ยวเจ ฉันเป็นเตียงในนะต้องวางไว้ข้างใน
เขียนชื่อตัวเองเลยนะ เวฟเขียนยังไงวะ
เออ เอาป้ายมา ป้าย
ตัว V V F เวฟคุง โอ้เขียนผิด เขียนผิด
P H A P
F V
ถ้าจะเว้นไปอีกบรรทัดทำไงนะ
คุง ก็กดถัดไปอ่ะ
ไม่มีถัดไปนะ
K U N G เว็บคุง คุงอ่ะ เขียนผิดแล้ว คุงเขียนยังไงวะ เอาย่อ U G อย่างนี้ดี
เสร็จแล้วนะ เขียนไปทำไมตรงนั้นน่ะติดทำไมตรงนั้นน่ะ ไปติดทำไมตรงนั้น
อะไรไหน ก็ติดตรงนั้นไง
ถ้าฉันติดตรงนี้
แล้วแต่ เอาเธอเห็นฉันไหม
เดี๋ยวคุณ นี่หน่อยตัว นี่หน่อย
เดี๋ยวดิ
เร็วๆสิช้าๆ เร็วๆจะตีแล้วนะ
เดี๋ยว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 
5 วิ
เดี๋ยวดิ
4
แฮชแท็ก
3 2 1
เอา ดูดูดู ว่าใครมาเผากระจกแถวนี้เนี่ย
ไม่รู้
สิ่งที่เราคราฟได้คือดาบเพชร
จริงเหรอ
พั่วเพชร พูดเล่นแค่ทดสอบ
โอ้
pickaxe เพชร นี่ต้องใช้เพชรหลายก้อนมาก ดาบเนี่ยเปลืองสุด
เสร็จแล้วทำไงนะ
นะเสร็จแล้วคราวเนี้ย
เจ็ด แล้วทุกคนเกมเมอร์เวฟ7305โอ้โห อันนี้เวฟคุง5เล็บแมมแฮชแท็กฮ่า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 
เปิดหน้าต่างสูดอากาศหน่อย เปิดหน้าต่างก่อนไล่เปิดหน้าต่างเลย
ทำไมเสียงฉันมันเบาจังเลยฮะ
ฟังเสียงฉันสักก่อนแล้วเธอจะอึ้ง ฟังนะ
เนี่ย
เฮ้ยรู้สึกว่าถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่นะกี แล้วครับ
รู้แล้วนะ
ในตอนนี้นะครับเราจะมาปิดรายการกันเลยไหม
ดังไหมล่ะ
ปิดรายการเลยไหมนะครับ พอใจยังตอนที่สอง ยังไม่พอใจเหรอฮะ คุณนี่เรื่องมากใช่ไหมเนี่ยครับ
อะไรนะ
เปล่าครับครับบอกว่าพายกับมัชเมลโล่อร่อยมากครับไส้ถั่วยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ผมขอเอาพิซซ่าหน้าสปาเกตตี้นะครับ
มีเหรอ
พิซซ่าหน้าสปาเกตตี้ไงครับ
เร็วเราต้องกันบ้านเร็วๆเดี๋ยวซอมบี้มาแล้ว
กันบ้านกัน
หาหินมากันบ้าน
กันบ้าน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 
หินเอามากันบ้านเร็วๆ
มารับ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 
เดี๋ยวปิดหน้าต่างยังเนี่ยเอากลับแล้วเหรอ
เฮ้
เร็วจังเลยอะ
ยังไม่หลับ เดี๋ยวต้อง
ตี
ไปรับรับรับ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ไปตื่นตื่นตื่นโอ้คุณเล่นรับรับรับ
เย่
เฮ้ย เดี๋ยว
ในที่สุดเราก็มีเตียง คุย รู้สึกบ้านนี้จะสมสีมากเลย
<laughs> ก็นะครับขอลาไปก่อนเลยไหมเมื่อกี้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
ลาไปก่อนเลยไหม
ตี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 
ลงเหมืองไหมลงเหมืองไหม
โอ้ยคลิปหน้าก็แล้วกันนะเฮ้รอบนี้ไม่ไหว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใค รสงสารคุณลูกจีก็นะครับกด Subscribe เยอะๆฮะ
ฉันไม่ได้
ดีฮะดี
ขาย โทษทีนะ
กด Subscribe ให้ผมเยอะๆเลยครับผมจะได้มียอดวิวครับแล้วก็ใครที่ด่าผมนะครับเข้ามาด่าเยอะๆครับ เข้ามาด่ากันเยอะๆเลยผมได้ยอดวิวฮะ มาด่ากันเยอะๆนะ
เสียงดัง
เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ